ไม่รู้ว่าเราหลงหรือเปล่าก็ไม่ยิ่งเข้าไปยิ่งลึกยิ่งเข้าไปยิ่งลึกแล้วก็มืดด้วยซ้ำนะครับเราจะลองเดินอีกระยะหนึ่งนะว่าจะมีอะไร อีกหรือเปล่า
มีเสียง
มืดสนิทแล้วเนี่ย
แต่ดังมาจากทางนู้นนะ
ใช่ไหม
เดินรออยู่ตรงนี้ ยังไงบ้างเดินเดินไปด้วย กลัวไม่กล้าอยู่กัน คนมาที่ก็ มาเอาเอาไปให้ อะไรอ่ะ โอ้ทุกคน อะไรอ่ะ
ปิดไฟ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 
อะไรอ่ะ
ฮะ
ก็ตรงกันละ
ฮะ
ไม่กินอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้วกู ใครมาใครวะ เฮ้ยรอกูด้วย เฮ้ยอะไรวะ เชี่ย อะไรกูกูมาผิดทางบอกวะ ได้ยินป่ะอีกแล้วเออใครใครใครวะ เดี๋ยวผมกับเพื่อนผมเนี่ยก็จะ หาที่ตั้งแคมป์ ในบริเวณตรงนี้เลยนะ ทุกคนครับ นี่ตอนนี้เราเดินทางมาเนี่ยเราเจอเหมือนกับว่ามูลสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะ ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นมูลสัตว์ชนิดไหนสัตว์ชนิดไหนเนาะ นี่ นะมดเนี่ยขึ้นเยอะมากเลย แถวนี้น่าจะมีสัตว์ป่านะครับทุกคนครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับทุกคน ก็วันนี้เป็นวันยามดีที่ผมได้มีโอกาสมาในป่านะครับทุกคนครับนะ ตรงนี้เนี่ยเรา ได้เดินทางมาอย่างป่า อ่าป่าไผ่นะครับทุกคนครับป่าไผ่นะ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับทุกคนครับคนที่ร่วมเดินทางกับผมก็คือ รถนะครับทุกคนครับนะ
สวัสดีครับรถนะครับจากช่องอ่าพญาพึ่งนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปของผมก็ เข้าไปได้นะครับเข้าไปได้เข้าไปที่พญาพึ่งได้เลยนะครับก็ใครที่เข้า
ฝากติดตาม
โอเคครับ
เป็นกำลังใจให้
โอเคครับผม
ครับผมก็ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะตอนนี้ภารกิจของเราก็คือแบบว่าไปหา เอ่อ พี่ชายนะครับทุกคนครับนะพี่ชายไปทำไร่ไกลมากนู่นเลยนะครับทุกคนก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหาเจอหรือเปล่านะแต่เขาเขาเนี่ยก็ได้ยังบอกว่า ยังบอกแผนที่ให้เรานะครับทุกคนครับ นะ โอเคทุกคนครับเพื่อไม่เสียเวลาตอนนี้เหนื่อยมาก ขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อนะเพื่อไม่เสียเวลาไป พักก่อนเว้ย ไปยินหน่อยวะ ใช่ทางนี้ป่าวะ ฮะ
น่าจะ
ไปก่อนไปก่อน
อีกไกลไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แกก็บอกว่าอยู่ตรงนี้แล้วนะ ไหนของแกวะ มันครึ่งวันแล้วเนี่ย อาบน้ำ
กินเยอะไม่ไหวเดี๋ยวจุก
ใช่ไหม
อีกไกลละมั้งดูแล้วอ่ะเดินมายังไม่ถึงสักทีเลย
อืม
ไปที่ไหนเนี่ย ทำไมไกลแท้ล่ะ
เดินอีก
เนี่ยบอกไกล
อ่ะ แล้วก็เดินดูเดินดูอีกไม่รู้ว่าตรงอยู่ตรงไหน
ๆตายแล้วไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอีก เราจะไปไหนกันนะทีเนี้ย ทางถูกป่ะ
น่าจะถูกว่าแก ทางน่าจะถูกแหละทางนี้แหละ
มีแต่ไผ่ทั้งนั้นเลยแถวนี้
ป่าไผ่ไง
อืม
เข้ามาอีกทีหนึ่งก็ป่าดิบชื้นแกบอกว่าแกอยู่ป่าดิบชื้น
อืม อะไรเหรอ
ในนี้ก็จะเป็นป่าไผ่ ไปฝั่งโน้นก็ป่าป่าดิบชื้นละ ป่าดิบชื้นอีกประมาณสัก ผ่านภูเขาสักสองลูก
สองลูก
ขึ้นเขานะ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงสองลูก
โอ้โหแค่นี้ก็จะมืดแล้ว มันจะถึงปะเนี่ย <laughs> สองลูกเนี่ยโอ้โหเดินมืดอ่ะ
ถึงถึงถึง
นี่กี่โมง
สี่โมง ห้าโมง
ห้าโมงแล้ว รู้เรื่อง เดินจนขา เอ่อจะ ลากไม่ขึ้นอยู่แล้ว น้องเจอปะเพื่อนอะ
ถึงแล้วเนี่ย ทุกคนครับก็ตอนนี้ท้องฟ้าเนี่ยเริ่มมืดแล้วเนาะการเดินทางของเราสองคนเนี่ยก็คือแบบว่ายังไม่ถึงเลยนะครับทุกคน ก็ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะก็คาดว่า น่าจะถึงมืดๆนะครับทุกคนครับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ อยู่ประมาณสักหนึ่งทุ่มแล้วนะครับทุกคนครับนะ โอเคโอ้โอ้ โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ไป ทุกคนครับก็ตอนนี้เราเดินทางมาเนี่ยมืดแล้วนะไม่รู้ว่าเราหลงหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับทุกคนครับเพราะว่าระหว่างที่เราเดินทางมาเนี่ยเราเจอ สองแยกสามแยกนะครับแต่เราเลือกที่จะเดินทางมานี้รู้สึกว่า ยิ่งเข้าไปยิ่งลึกยิ่งเข้าไปยิ่งลึกแล้วก็มืดด้วยซ้ำนะครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ย มืดสนิทแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่า ทางข้างหน้าเนี่ยมันอันตรายหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะลองเดินอีกระยะหนึ่งนะว่าจะมีอะไร อีกหรือเปล่า ถ้าคิดว่าเราหลงเราเราจะหาที่ตั้งแคมป์ ในข้างหน้านู่นนะครับทุกคนครับแต่ถ้าคิดว่าไม่หลงก็อาจจะเดินไปหา พี่ผมนะครับทุกคนครับนะโอเคตอนนี้เราก็จะพักผ่อนก่อนนะครับ
เราอยู่ตรงไหนนะเราไม่รู้เนี่ย
เราไม่รู้เลยนะมืดสนิทแล้วเนี่ย
รู้สึกด้วย
เดินไปข้างหน้าก็มันรู้สึกว่ามันมืดแล้ว แล้วมันอยู่ในทึบๆด้วยนะ
อืม
แล้วมันรกด้วยโอ้โห คือแบบ โคตรรกเลยอ่ะ ก็ทึบ
ตกลงทางถูกไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าตอนที่เรามานี่มันมีสามแยกใช่ไหม
อืม
มาสามแยกแต่เราเลือกมาทางนี้ไงไม่รู้ว่าทางไหน
จบแล้ว เราอยู่กลางป่า จากนั้นเราก็ต้องหาที่พักแล้วมั้ง
อาจจะเดินไปข้างในอีกทีนึงว่าเราจะ นี่หรือเปล่า
อืม
เราจะไอ้นี่หรือเปล่า
อืมเนี่ย
อะไร อะไร
เหมือนเสียงมีคนเดินนะ
ใช่ไหม
อืม แต่ดังมาจากทางนู้นนะ
นะใช่ไหม
โอ้ป่าลึกด้วย ในบอลลองเดินไปดูดิ
ลองดูดูนะ
อืมเดินรออยู่ตรงนี้ เป็นไงบ้าง ไปด้วยเปล่า
ไม่ต้อง
กลัวว่ะ
ได้ยินอยู่เมื่อกี้เนี่ย
อืม เดินเดินไปด้วย กลัวไม่กล้าอยู่คนเดียว โล มีคนไหม
ฮะ
ใครเจอใคร
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็น
แต่เมื่อกี้เห็นเดินมาตุ๊ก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 อะ
นะ เดี๋ยวครับ
กล้องเราอ่ะฮะไปดูกล้องเราดิป่ะ อ๋อ ไม่กล้าไป ไม่กล้า งั้นรีบกลับมานะไม่ต้องไปไกลแล้วไป ไม่ว่าเมื่อกี้เห็นไกลไม่เห็น เออเดี๋ยวถือกล้อง เดี๋ยวมาเอาเอาไปให้ อะไรอ่ะ โอ้ยทุกคน อะไรอ่ะ
ใครวะ เฮ้ย หายแล้วกู กูไปทักใครวะเนี่ย ตัวดำๆอ่ะ เฮ้ย ปิดไฟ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  โยโยโยปิดไฟปิดไฟปิดไฟ รถ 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 ไอ้รถ ใครวะ ฮะ ฮะ
ก็ตรงอะไร
ฮะ
เมื่อกี้อะไร
ไม่รู้
โอ้บาไม่ได้ หายใจไม่ทั่วท้อง ตอนนี้ไปไหนดีเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไปแล้วกู ใครวะ ใครวะ เฮ้ยรอกูด้วย รอรอกูด้วย เบาๆ รถ รถ รถรอกูด้วย โอ้ยโอ้ยพอกันพอกัน รถรถ
เป็นไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะทุกคน โอ้ เหนื่อยมากเลยทุกคน
ไปไปไปเกิดอะไร เข้าไปหาที่ตั้งแคมป์ที่ปลอดภัยมากกว่านี้ไป ไปทางเรา รถ
อะไรอ่ะ
เบาๆเฮ้ยอะไรวะ เชี่ย ใส่เฮ้ยกูกูมาผิดทางบอกว่าวะ รถ เฮ้ย รถรถ รถตัวอะไรกู ไม่ต้องเปิดไฟ ต้องเปิดไฟแล้วนะ ฮะ เออไป ถึงไหนวะไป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  ไม่ต้อง ไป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  ไหนวะ ก็ไม่ใช่กัน ไหนวะ ไปกันนะปลอดภัยแล้วมั้ง ทางไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้อยู่ตรงไหน
โอ้ หัวที่เมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย อะไรวะ มีคนตามมาบ่วะ
ไม่รู้
เสียงอะไร เสียงเท้า
อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน
เหมือนมีคนเดินตามมาเลยปะ เดินนะ เดินมาตาม เฮ้ยคุณอะไรวะ เป็นไปหมดแล้ว ได้ยินป่ะ
อีกแล้ว
เออใครใครใครวะ ไปไป ไป ไม่ไม่มือกัน วายสุดแล้วเนี่ย สภาพ ทุกคนครับ ก็ตอนนี้เราเดินในความมืดนะ ดีนะครับที่มี แสงจันทร์เนี่ยส่องลงมานะครับ ไม่สว่างมากแต่ก็พอเห็นทางเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนผมเนี่ยก็จะ หาที่ตั้งแคมป์ ในบริเวณตรงนี้เลยนะ เพราะว่าเราไม่กล้าเปิดไฟฉายนะครับทุกคน เมื่อกี้ที่เราวิ่งมาเนี่ย เราได้ยินเสียงเหมือนกับว่า เหมือนมีคนเดินตามมานะครับทุกคนครับวิ่งตามมานะแล้วรถ
ใช่ ตามมาเมื่อมันตามมาใกล้ๆนะ
แล้วต่อ ตอนนี้เนี่ย เรา
เราทำไงดีอะ
ไม่กล้าที่จะเปิดไฟฉายนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาที่ตั้งแคมป์นะ
ต้องหานอนก่อน
ใช่เราต้องใช้แฟลช
ใช้แฟลชดีไหม
อ่าใช้แฟลช
แต่มันก็มีไฟนะ
ใช่แต่ถ้าถ้าเปิดถ้าเปิด
แต่มัน
ถ้าเปิดไฟฉายนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าไฟฉายมันสว่างจ้าเกินไป ต้องเปิดไฟเล็กๆน้อยๆเพื่อพกเปลนอนนะครับทุกคนเพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยถ้าเรากลับเนี่ยไม่ถูกแน่นอน เพราะว่าระหว่างที่เราเดินทางไปเนี่ย มีหลงด้วย
เออ
มีหลงด้วยแล้วก็ ไม่นำซ้ำ เราวิ่งกลับมาทางไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามาเจอแบบนี้เนี่ยเราต้องหาที่ตั้งแคมป์นะ
ใช่
ถ้าเราคิดว่าปลอดภัยแล้วก็เราต้องหาที่ตั้งแคมป์นะครับ
ผมว่าน่าจะ
ถ้าเราจะเดินไปต่อไป สุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยเราอาจจะหลงแบบผิด นี่เลยนะ
ลงไกลกว่าเดิม
มันจะไกลกว่าเดิมนะ
โอเค
นะโอเคทุกคนครับเดี๋ยว
ตอนนี้เราต้อง
ผมจะใช้ แฟลชโทรศัพท์นะครับเพื่อที่จะหาที่ตั้งแคมป์นะครับ
เริ่มตั้งแต่
โอเคครับทุกคนครับ
เป็นตัวเปลี่ยนกันนะครับทุกคน
เพราะว่าแฟลชเนี่ย มันจะไอ้นี่นะ
เดี๋ยวจะ
พอไม่สว่างมากเท่าไหร่นะครับทุกคนครับ แต่ก็ยังเห็น ต้นหมูต้นไม้ที่เราจะพบเลยนะครับทุกคน โอเค โอเคครับพี่ๆเพื่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้นะรถนะ
โอเค
ทุกคนครับตอนนี้เราไม่อัปเดตแล้วเดี๋ยวเราจะ เอ่อเจอกันพรุ่งนี้เลยนะแต่ในค่ำคืนนี้ถ้าเราเจอสถานการณ์ที่ ผิดปกติเราก็จะ อันนี้นะ
คอยอัปเดตใหม่
ค่อยอัปเดตใหม่แต่ถ้าไม่เจอก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน
เพราะว่าตอนนี้เราต้องหา
เราใช่เราต้องเร่งแล้วเราต้องเร่งเราต้องรีบแล้วที่อาจจะตั้งแคมป์นะครับ
ทุกคนเดี๋ยวผมบอกที่ตั้งแคมป์รถที่อ่าผูกเปนอนกันนะทุกคน
ครับผมไป
ไม่ไหวแล้ว
โอเคครับ
เหนื่อยมากเลยทุกคน
ทุกคนครับก็ตอนนี้เราได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็ระหว่างที่เราฟังสถานการณ์เนี่ยรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย
ถ้ามันเงียบไปแล้วนะ
มันเงียบแล้วนะ
น่าจะเงียบไปแล้วครับทุกคน
แต่ถ้าใจปลอดภัยเราก็ไม่กล้าเปิดไฟฉายนะครับทุกคนครับ
โอเคครับทุกคนเราก็จะขออยู่เงียบๆก่อนนะครับทุกคน
อยู่อยู่เงียบๆนะนอนเงียบๆนะ
อ่าไว้ ไว้ค่อยอ่าถ้ามีอะไรจริงๆแบบว่ามี แบบม
อะไรที่ผิดปกตินะ
ี อะไรผิดปกติเดี๋ยวเราจะอัปเดตให้ฟังนะครับ
เดี๋ยวจะอัปเดตใหม่นะครับ
โอเคครับทุกคนไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าด้วยเนาะ
โอเคครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับ
ไม่ไหวเพราะว่าอ่าผมเปิดกล้องเนี่ยมันมีแสงอยู่
ใช่
ผมก็กลัวอยู่ครับทุกคน
ใช่โอเคเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะครับคุณนายนะครับผม
ครับผม กูไนท์นะครับทุกคน
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับสวัสดียามเช้าเลยนะครับทุกคนครับก็เช้าวันใหม่วันนี้นะครับนะ บรรยากาศในค่อนข้างที่ไม่ดีเลยเนาะฝนตกแบบปล่อยๆนะครับทุกคนครับนะตอนนี้ผมเริ่มที่จะ เปียกแล้วนะครับทุกคนครับฝนเนี่ยเพิ่งจะ เทลงมาเมื่อกี้เองนะได้ไม่นานนี่เองเนาะ ก็ฝนตกลงมาปุ๊บแล้วก็ได้ตื่นขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เหตุการณ์การเดินทางของเราเมื่อคืนเมื่อวานนะครับทุกคนครับคือต้องบอกได้เลยนะว่าเป็นเหตุการณ์ที่แบบ น่ากลัวมากนะครับทุกคนครับ <coughs> ก็ไม่รู้ว่าใครมาไล่ยิงอะไรนะครับทุกคนครับมันไล่ยิงสัตว์ป่าที่หนีตายกำลังหนีตายบาดเจ็บหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราบังเอิญว่าไปเจอ เอ่อจังหวะนั้นมันลงตัวมันก็ยิงมั่วซั่วเลยโห คือแบบว่าเมื่อคืนนี้เกือบเอาชีวิตไม่รอดเลยนะครับเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับทุกคนครับนะแล้วก็หลังจากนั้นก็วิ่งกลับมาได้ผูกบุกปุเปรตที่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้เราอยู่ไหนก็ไม่รู้นะทุกคน ก็คาดว่าเดี๋ยววันวันนี้เราจะเก็บข้าวของอุปกรณ์สัมภาระแล้วก็จะเดินทาง หาทางกลับบ้านนะครับทุกคนครับนะก็ถ้าพี่ๆเพื่อนชอบคลิปวิดีโอของเราสองคนเนี่ยก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับเราทั้งสองคนด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม หาทางกลับบ้าน
ไปทาง จะไปทางไหนเนี่ย
ไม่รู้เลย ขะลงขะวะ
วิ่งไปทางไหนดี